วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวน มีภาพมาให้เหมือนกันทุกภาพใช่ไหมคะ นับสิคะว่า 1 อัน 1 ตั้งนะคะ 1 แถวมีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 อันมี 10 ใช่ไหมคะ นับเพิ่มทีละ 10 ค่ะ 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 8 10 9 10 10 10 ตัวเลือกมี 70 80 10 10 เราก็ตอบเท่าไหร่คะ 10 10